เขาคนนั้นอาจจะกลัวเรื่องการแต่งงานเนื่องจากเคยผ่านการแต่งงานหรือเคยมีแผนตั้งใจที่จะแต่งงานแล้วล้มเหลวไปแล้วหนึ่งครั้งหรืออาจจะเคยหย่าร้างกับใครมานะ มันเลยทำให้คนคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคิดหนักในเรื่องของความรักหรือถ้าภายนอกคุณมองคุณก็อาจจะเห็นได้ชัดว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ปิดกั้นในเรื่องของความรักนะคะหรือแบบ มีกำแพงในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้คิดในเรื่องของการแต่งงานนะ เขาก็คิดแต่มันทำให้เขาคิดมาก เขากลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพังแบบความสัมพันธ์เก่าที่มันเกิดขึ้นคนที่เคยมีแผลทางด้านความรักจะกลับมาแบบรู้สึกแบบไว้ใจหรือรู้สึกให้ใจแบบเดิมมันค่อนข้างยากดังนั้นตัวของคุณเองก็ต้องเข้าใจเขาเยอะๆนะคะที่จะอยู่กับคนที่มีปม มีแผลคุณต้องเข้าใจเขาเยอะๆแล้วก็คุณอาจจะต้องเจอสภาวะแบบหลายอย่างนะบาร์บี้บอกเลยว่าคุณอาจจะเจ็บปวดหัวใจหลายรอบคุณอาจจะทะเลาะกันบ่อย คุณอาจจะรู้สึกถูกโดนทิ้งกลางทางบ้างนะคะคือบางครั้งเขาอาจจะแบบ ต้องการอยากอยู่คนเดียวหรือแบบ เหมือนอยู่ดีๆก็หายไป ไม่พูดไม่บอกนะคะ ทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบสับสนได้นะว่าแบบแล้วสรุปยังไง จะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าบาร์บี้พูดถึง เปรียบเทียบแล้วกันนะคะเหมือนคุณอยู่กับคนที่เป็นโรคไบโพล่า <laughs> ก็คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะเดี๋ยวเขาบางทีเขาก็ดูเหมือนจะเปิดใจให้กับเราเนาะ ดูเปิดใจว่าดูแบบ สนใจในตัวเราดูเปิดใจให้กับเราว่า เขาต้องการที่จะ สานความสัมพันธ์แต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันเริ่มจริงจังเริ่มซีเรียสหรืออะไรก็ตามแต่ เขาก็ เหมือนกับว่าปิดใจซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยคือพอความสัมพันธ์มันเริ่มจริงจังเขาก็จะมีความรู้สึกกลัว นะคะเหมือนเจ้าสาวกลัวฝนเจ้าบ่าวไม่รู้กลัวอะไรนะแต่คือเหมือนเป็นฟีลประมาณนั้นนะคะ มันมีความตีกันอยู่ในหัวอยู่มากมายเนาะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าคนนี้เนี่ยไม่ได้คิดไม่ได้ฝันในเรื่องของการแต่งงานนะ เขาก็ยังมีความฝัน มีความคิดว่าอยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะมีครอบครัวอยู่ แต่เขาก็เป็นคนที่คิดเยอะมากๆอยู่นะคะ ในเรื่องนี้อยู่พอสมควรเลย ดังนั้น เราก็ต้องแบบ ฝ่าฟันอุปสรรคอะค่ะ ก็ต้องผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะ เขาเองก็เริ่มคิดกับคุณนะ มีว่าเขามีความคิดเรื่องของการแต่งงานกับคุณ แต่พอเหมือนแบบ อย่างที่บอกอะค่ะ พอความสัมพันธ์มันเริ่มจริงจัง เขากลับถอยห่างหรือมันอาจจะมีเรื่องดราม่าอะไรต่างๆเกิดขึ้น ทำให้คุณอาจจะรู้สึกงงๆ หรืออาจจะรู้สึกแบบทำไมแบบ บางทีมันความสัมพันธ์ยิ่งดี มันก็จะยิ่ง toxic ยิ่งคิดมากอย่างเงี้ยค่ะ มัน ก็ถ้าพูดตามตรงก็อย่างที่อาจารย์บอกนะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ไบโพล่านะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มันเป็นเหมือนคนมีปมอะ คือเวลาที่เราอยู่กับคนที่เป็นซึมเศร้าอะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ อยู่กับคนที่เป็นซึมเศร้า เป็นไบโพล่า เราก็ต้องทำใจเนาะ เขาเป็นโรคอะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แปรปรวนนะคะ ไม่แน่ไม่นอนนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารักเขา แล้วก็เข้าใจเขาได้มากแค่ไหนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราคะ ตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับเรา The Devil ไพ่คนมาจีบ Knight of Wands Justice เขารู้สึกว่า เขารู้สึกก็เหมือนเป็นฟีลแบบ ตอนนี้เขาก็หลงอยู่พอสมควรนะ เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยหลงในตัวเรามากนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ sex appeal เรื่องของ 18 บวก เรื่องของอะไรต่างๆ ความมีเสน่ห์ของเรา แต่ ถ้าเขามองว่าถ้าเขาเอาเราเป็นตัวจริงขึ้นมาหรือเป็นคบกันเนี่ย เขามองว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศสูง แล้วก็จะมีแบบคนอื่นเข้ามาเขาจะเหนื่อยไหม เวลาที่เราเจอคนที่แบบว่าเซ็กซี่มากๆ หรือเราเจอคนที่แบบ อะไรอะ ดูดีดูแบบเหมือนมากๆอะ คือ เขาจะมีความรู้สึกแบบเขากลัวว่าตัวเขาเนี่ยจะหึงหวงจนเป็นประสาทอะ เพราะเขาก็เป็นคนที่ไม่ปกติอยู่แล้วอะเนาะ <laughs> เท่าที่เราคุยกันก็คือเหมือนแบบ เคยเป็นไหม เวลาที่เราแบบจะคบกับใครแล้วเราไม่กล้าคบคนคนนั้น เพราะว่าเราอะมีความรู้สึกว่า ถ้าเราคบกับคนคนนี้เรานิสัยไม่ดีแน่นอน เราจะต้องหึงหวงเขาแน่นอนด้วย อาจจะเป็นด้วยเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก เรื่องหน้าที่การงาน หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เราอะรู้สึกว่า ถ้าเราคบกับคนคนนี้อะเขาจะต้องแบบมีคนอื่นแน่ๆ หรือแบบมีคนเข้าหาเยอะแน่ๆ แล้วเราจะแบบไม่เป็นสุขอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนน่ะอาจจะแบบเห็นคนหล่อเกินไป สวยเกินไป แล้วเราตัดสินเลยว่าเราไม่อยากจะคบกับเขาอะ เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเราคบกับคนคนนี้ไปอะ แล้วเดี๋ยวแบบ เราจะเป็น ถ้าเรารักเขามากจนเกินไป หรือเราเริ่มหลงเขาจนเกินไปอะ เราจะเป็นบ้าไหม ซึ่งณวันเนี้ยบี้มองว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ รู้สึกแบบนั้นกับคุณแล้ว แต่การที่เขายังเบรกความสัมพันธ์ ยังไม่อยากที่จะจริงจัง หรือยังตัดสินใจแบบแต่งงานหรืออะไรไม่ได้เนี่ย เพราะเขากลัวว่าถ้าเป็นครอบครัวเป็นแฟนกันเนี่ย แบบเขาจะหึงหวงคุณมากกว่านี้ไหม เขาจะหลงในตัวคุณมากกว่านี้ไหม แล้วเขาจะมีความสุขไหม อันนี้คือสิ่งที่เขากลัวค่ะ คือถ้าเขาหวงคุณมากขึ้น เขาแบบ พอเวลามีคนเข้ามาจีบเข้ามาหาคุณอย่างเงี้ย คือเวลาแบบสมมติเราลองจินตนาการว่าถ้าสมมติเรามีคนคุยใช่ป่ะ แล้วพอเป็นแค่คนคุยกันอะเราอาจจะแบบไม่ต้องหึงหวงเขาขนาดนั้น แต่พอมันเป็นแฟน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซีเรียสหรือจริงจังอะเขาก็กลัวว่าตัวของเขาอาจจะทำตัวไม่น่ารัก หรือว่าจะมีความหึงหวงมากกว่านี้ เพราะเขารู้ดีอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วใครที่อยู่ใกล้คุณก็จะต้องตกหลุมรักคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าเขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณมากขึ้น เขาจะมีความหึงหวงคุณเกินเบอร์ไหม แล้วเขาจะเหนื่อยไหม อย่างเช่นแบบสมมติคุณออกไปข้างนอกเขาจะหึงคุณมากไหม คุณจะไปเจอใครหรือเปล่า ใครจะมารักคุณมาชอบคุณไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขากังวลเนาะ ซึ่งณตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าเขาเนี่ยหึงหวงคุณเกินเบอร์แล้วแหละ เริ่มมีความแบบ ชอบแบบอยากได้อะไรแล้วแหละนะคะ มาดูต่อ 7ถ้วย Hermit Hermit 8ดาบ 5ดาบ The Chariot ไพ่พระ เขากลัวเรื่องรักสามเศร้ามากๆ เขากลัวว่าแบบ คุณจะมีคนเข้ามาจริงๆนะ เขากลัวว่าเขาจะต้องเจอสภาวะรักซ้อนหรือแบบ8ดาบ The Lover ว้าว ไพ่แต่งงาน เขารู้สึกว่าเขาน่าจะเริ่มคิดจริงจังอยากแต่งงานกับคุณแล้วนะ ขึ้นไพ่แต่งงาน ขึ้นไพ่ The Lover รู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเฮ้ยคนนี้แหละ คือคนที่เรารัก แล้วก็อยากที่จะแต่งงานด้วยแล้วแหละ แต่ มันก็เป็นอย่างที่บอกว่าเคยผ่านประสบการณ์ไม่ดีมา มันก็กลัวว่ามันจะเป็นเหมือนเดิม พอเวลาที่เราแบบรักใครมากๆ มันก็มีอีกนะ อันนี้มี่จะพูดเลยว่าด้วยความที่แบบให้คำปรึกษาเรื่องความรักมาเนาะ คุณเคยเป็นไหมเวลาที่คุณแบบคุณอาจจะชอบเวลาที่ตัวของคุณเนี่ยไม่มีความรัก เพราะคุณไม่ประสาทแดก เพราะคุณไม่ต้องมานั่งเครียดมานั่งกังวล ไม่ต้องมานั่งรายงานใคร ไม่ต้องมานั่งรู้สึกว่าแฟนเราไปไหนทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นอะคือเขาอะรู้สึกกลัวตรงนั้น คือเป็นคนที่กลัวความรักเลยแหละ นะคะ ให้ความรักขึ้นมา คือแบบว่าเขารู้ตัวแล้วว่าเขาอะเริ่มรักคุณแล้วเขาอึดอัดอะเขาอึดอัดว่ามันจะต้องแสดงออกยังไง จะต้องทำยังไง แล้วแบบมันจะพังเหมือนเดิมไหม ถ้ามันมีการหึงหวงกันเกิดขึ้น แล้วคุณจะโอเคไหม ถ้าเขารักคุณมากกว่านี้ และเขาทำตัวไม่น่ารัก แล้วคุณจะยังอยู่กับเขาไหม คุณจะยังโอเคกับเขาหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นค่ะ นี่คือสิ่งที่เขากลัวเนาะ อ่ะ EP 2 ในตอตอนะคะ เข้าไปดูใน EP 2 นะคะ เรามาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อนะ เขาคนนั้นจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้เรามาดูกันค่ะ เขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องตัดสินใจนะคะ ตอนนี้เขากำลังตัดสินใจมองอนาคตกับคุณ เขารู้ตัวแล้วแหละว่าเขารักคุณ นะ The World มันก็เครียดอะ พอเหมือนแบบรักมากขึ้น มันเหมือนรู้เลยแหละว่าอันเนี้ยคือความรักแน่ๆ แต่มันก็เครียดนะคะ ขึ้นไพ่ โอ้โห คิดเยอะอะ คนเนี้ย Two of Cup Two of Cup The Lover เขารักคุณแหละ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่เขาเนี่ยอยากจริงจัง แล้วก็อยากไปต่อ ถึงขั้นมองอนาคตในเรื่องของการแต่งงาน แล้วก็คิดว่าคุณน่าจะเป็นคู่เขาได้นะคะ ขึ้นไพ่แบบ King of Pentacle แล้วก็ Queen of Pentacle เนาะ แต่มันอย่างที่บอกค่ะว่าคนคนนี้เป็นคนที่กลัวความรักนะคะ ถ้าเป็น attachment style มีโอกาสที่จะเป็น avoidant attachment style ได้นะคะ ถ้าใครเรียนเรื่องของ attachment style นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ avoidant เนาะ เพราะว่าอาจารย์ สอนเรื่องของจิตวิทยาด้วย แล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องของความรักเนาะ ก็เหมือนเขาเรียกว่า avoidant attachment style เนี่ย เขาเป็นคนที่กลัวความรักนะคะ แล้วก็ คือมันจะมีคนประเภทนี้จริงๆนะเว้ย ที่แบบกลัวแบบ กลัวว่าเรารักใครแล้วมันไม่เป็นตัวเองอะคือเรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองในเวอร์ชันที่เราไม่ได้รักใครมันดูแบบ มันดูมีอำนาจมันดูมีความแบบว่า มีความ cool ฉันอยู่ได้ด้วยตัวฉันเองฉันไม่ได้แคร์ใครแต่พอเวลาที่เรารักใครมากๆอะค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราอะดูอ่อนแอดูทุ่มเทให้กับเขาดูแบบ ดูไม่เป็นตัวของตัวเองดูยึดติดอะไรอย่างเงี้ยคือเราอาจจะรู้สึกแบบกลัวเขาอาจจะกลัวนะคะขึ้นไพ่แบบ The Sun แล้วก็แต่วันนี้คือพี่ว่าเขาอะรู้หัวใจตัวเองแล้วอะคือมานั่งพิจารณาแล้วอะแล้วก็เนี่ย Two of Cups The Lover แล้วก็ The Sun นะคะคือเขารู้หัวใจตัวเองแล้วว่า เขาเนี่ยรักคุณแล้วนะ อะโอเคแล้วจะทำยังไงต่อ วางแผนในอนาคตอะค่ะว่า โอเคฉันรักเธอแล้วนะเราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อแล้วก็ให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่พังแล้วก็จบลงแบบเดิมๆนะคะถ้าใครยังไม่ดู EP 1 ก็เข้าไปดูที่บาร์บี้บอกนะคะว่าทำไมมันถึงพังเนาะ มาดูแล้วเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาน่าจะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มั่นคงมากขึ้นนะคะแล้วก็อะไรที่เขาอะ รู้สึกว่ามันเป็นข้อผิดพลาดนะคือ จะพูดว่ายังไงดีอะคนทุกคนอะมันย่อมรู้ว่าตัวเองอะมีข้อเสียอะไร แต่รู้หมดแต่มันอดไม่ได้คือเรารู้นะว่าเราอะเป็นคนมีข้อเสียอะไรแต่บางครั้งเราอาจจะไม่สามารถที่จะ control ตัวเองได้ 100% เคยเป็นไหมอะยกตัวอย่างเช่นเราเป็นคนขี้หึงมากเลยอะ แบบเราขี้หึงแบบสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเราไม่สามารถที่จะ control ตัวเองให้ตัวเราอะกลายเป็นคนแบบไม่ขี้หึงได้อะไรเป็น feel ประมาณนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็เช่นกันเขารู้สึกแบบ ขี้หึงมากๆเขาก็จะไม่อยากที่จะแบบว่า หึงเราอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เขากลัวเหมือนความสัมพันธ์ของคนรักเก่าของเขาอะค่ะมันหลอกหลอนแบบ สิ่งที่มันพังลงอะเขาไม่อยากจะเป็นแบบนั้นกับคุณเนาะขึ้นอีกแล้วอะค่ะขึ้นไพ่คู่อีกแล้วอะเหมือนเขาเริ่มรู้ตัวแล้วหรือเปล่าว่าเขาเนี่ยเป็นคู่ของคุณแน่ๆคือมัน เราจะสัมผัสได้ว่า คนเราไม่รู้ว่าเชื่อเรื่อง soulmate หรือ twin flame หรืออะไรหรือเปล่านะแต่คนเรามันจะสัมผัสได้เว้ยถ้าเรารู้สึกกับคนคนหนึ่งมากๆแบบ ในหัวใจของเราอะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคู่ของเราเนี่ยขึ้นไพ่มาแล้วว่าเหมือนเขาเพิ่งตื่นรู้นะว่าคุณคือคู่ของเขา และเขาก็ไม่อยากจะแบบให้มันพังเหมือนในอดีตอะที่ผ่านมาอีกและเขาจะต้องทำยังไงนะคะเขากำลังคิดมากอยู่นะไพ่เดท ความเป็นแบบ อะไรแบบความล้มเหลว เมื่อก่อนมันมาหลอกหลอนเขาอะค่ะ เหมือนอารมณ์แบบคนทำธุรกิจอะแล้วแบบเคยล้มเหลวมาก่อนอะมันก็กลัวที่จะแบบล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยู่กับคนมีปมอะเนาะก็ต้องทำใจนะคะ ต้องทำใจหน่อยนะ อ่ะแล้วไพ่อยากจะแนะนำให้เราทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ <coughs> ก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการพูดคุยค่ะ การพูดคุยกันเยอะๆ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรายังไม่มีสถานะต่อกันก็ ไม่ต้องไปเร่งรีบในความสัมพันธ์เนาะก็ถ้ามันยังไม่คอมมิตเมนต์ขนาดนั้นแล้วมันดีอะค่ะ สมมติถ้ามันยังแบบ คือเขา อาจจะกลัวว่าถ้ามันแน่นแฟ้นกว่านี้แล้วมันจะมีปัญหาใช่ไหม คือถ้าเราเป็นสถานะนี้ที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน เป็นคนโสดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่อึดอัดอะ <coughs> ก็โสดไปก่อน อยู่ในสถานะที่ คุยกันได้นะคะ เป็นเพื่อนกันหรือคุยกันได้ทุกเรื่องอะ อันนี้สำคัญที่สุดเนาะ ถ้าเขายังไม่พร้อมก็อย่าไปเร่งเขาก็ คือจริงๆแล้วไพ่อะแนะนำว่าคุณก็ยังมีโอกาส อีกเยอะนะ หมายถึงมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ คนที่ดีกว่านี้ หรือคนที่แบบพร้อมกว่านี้ก็มี มันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่า คุณตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม ว่าคุณจะเอาคนคนนี้จริงๆ คุณจะอยู่กับคนที่เป็นโรค ไบโพล่า แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็เป็นโรคกลัวความรัก ถ้าคุณจะอยู่กับคนนี้ได้จริงๆเนี่ย คุณจะต้องมีความเข้มแข็งสูง คุณ ก็ต้องลองใช้ชีวิตโสด หรือว่าลองคิดพิจารณาดูอะ คือไพ่ก็ยังแนะนำให้คุณโสดอยู่อะค่ะ ว่า คุณอาจจะได้เจอคนที่เขาแบบพร้อมมากกว่านี้ไหม อาจจะได้เจอช้อยส์ที่ดีกว่านี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจเนาะ <coughs> King of Cup ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ เอาจริงๆ ถ้าคุณจะแบบจะเลือกใคร คุณสามารถเลือกได้หมดเลยอะ แล้วก็แบบ จะคบใครก็คบได้อะ จริงๆ หรือว่าแบบคุยกับเขาแล้วคุยกับอีกคนนึงก็ยังได้อะ เขาอะคิดที่จะจริงจังกับคุณแล้ว แล้วคุณล่ะ อยากจะจริงจังกับเขาไหม คุณพร้อมที่จะรับความประสาทแดกอันนี้ไหม เท่านั้นนะคะ ก็ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำก็คือเหมือนแบบอย่าปิดโอกาสตัวเองละกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไร คือตอนนี้คุณจะรุ่งมากๆ แล้วเขาต่างหากที่เป็นคนลำบากใจ คุณจะกลายเป็นคนที่แบบว่า โหแบบชายในเรื่องของเสน่ห์ แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยอะ <coughs> แล้วคุณจะแบบ จะมีออปชันเข้ามาเยอะๆอะ ทีนี้มันก็ต้องตัดสินใจเอาเองว่าคุณจะเอาคนคนนี้ไหมนะคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ <coughs> ถ้าเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ มันก็จะต้องมีคอนฟ lict มีการทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบช่วงเบื่อหน่ายกัน ช่วงไม่เข้าใจกัน ช่วงแบบ ก็ต้องมานั่งคอยซักถามว่าคนนี้คือใคร แบบช่วงความมีเสน่ห์อะไรของคุณนะคะ ที่ทำให้แบบคุณอาจจะต้องเบื่อหรือรำคาญหน่อย ถ้าคุณจะคบกับคนคนนี้อะ ว่าเขาอาจจะ ยึดติดกับคุณมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าคุณจะสำเร็จไหมกับคนนี้ ถ้าคุณจะเอาคนนี้นะ วงเล็บถ้าคุณจะเอาเขาอะ success แน่นอนค่ะ ไพ่ขึ้น Two of Cups ไพ่ขึ้นไพ่6ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Sun ถ้าคุณอยากได้คนนี้ อำนาจอยู่ที่มือคุณแล้ว คุณอยากได้คนนี้ คุณจะเลือกคนนี้ คุณสามารถที่จะได้คนนี้ ขึ้นอยู่กับคุณ ว่าคุณจะเอาเขาไหม เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะมีคนเข้ามาหาเยอะๆ แต่ถ้าคุณจะอยู่กับคนคนนี้ คุณอาจจะต้องลำบากใจนิดนึง ตรงที่ว่าเขาอาจจะหึงหวง หรือว่าอาจจะรักคุณมากจนเกินไป แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบ โอเค แฮปปี้ นะคะ ยังไงคุณก็สมหวังกับคนนี้แน่นอนนะ ไพ่บอกว่าเขาเป็นลูกไก่ในกำมือคุณได้แน่นอนอะ เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากพอที่จะแบบทำให้คนแบบตกหลุมรักคุณอย่างง่ายดายนะคะ เพียงแต่ว่า คุณก็จะต้อง เหมือนเพลงเนี้ย คนนี้เราที่เราเลือกเอง คือแบบเราเลือกแล้วเราก็ต้องยอมรับในผลที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ คุณก็ต้องยอมรับมันว่าคุณก็ต้องรับในข้อเสียของเขาให้ได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์คุณจะโอเค นะ ก็ขอให้สมหวังใครที่อยากสมหวังกับคนนี้ สมมติคุณอยากได้คนนี้จริงๆ สาธุ 555 มาค่ะ นะคะ แล้วก็ใครที่อยากปรึกษาก็แอดได้เลยนะคะ ปรึกษาผูกจิตผูกรักดึงแฟนเก่ากลับมา หรือว่าอยากจะสมหวังในความรักก็มาปรึกษาหลังไมค์ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ